ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมเอาพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ ที่มีสังคติที่ชัดเจนมากนะครับ บางท่านก็เรียกว่าพระพิมพ์สังคตินะครับเพราะสังคติชัดมากนะครับปลูกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจันทร์โตพรหมรังสีวัดระฆัง นะครับสร้างในปีพ.ศ. 2414 คือสร้างยุคปลายนะครับยุคปลายเลยนะครับเป็นพิมพ์ที่สวยงามครับปลูกแล้วท่านก็ส่วนผสมของข้าวสุกกล้วยกับปูนเปลือกหอยนะครับน้ำมันตังอิ้วผงพุทธคุณทั้ง5มีแร่ธาตุกายสิทธิ์และดินศักดิ์สิทธิ์ของศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับมีส่วนผสมนะครับ พระนี้ก็เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ สังคติเจดีย์หรือพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาวัดดูครับว่าใช่หรือเปล่าครับนะครับเพราะว่าสวยมากครับสวยมากนะครับ ฐานจะงอนขึ้นมาครับนี่ครับสวยมากครับ งอนมากครับดูวัดเลยครับ พิมพ์เจดีย์จริงครับอันนี้พิมพ์เจดีย์นะครับ พิมพ์เจดีย์นะครับเพราะว่า สัดส่วนเป็นทรงเจดีย์นะครับด้านนี้ครับ ครับได้ครับสัดส่วนเป็นเจดีย์ครับ โอเคครับเรียกว่าพระทรงเจดีย์นะครับ วัดระฆังนะครับวัดระฆังนะครับ นี่สร้างที่วัดระฆังนะครับ สวยงามมากครับ นี่ครับเนื้อเซ็ตมากครับเนื้อด้านหลังเซ็ตเหี่ยวหดแห้งครับเซ็ตตัวเป็นคลื่นๆนะครับไหมครับมีการเซ็ตนะครับ แห้งมากครับ เนื้อแห้งมากครับดูครับเซ็ตตัวแห้งมากครับ ดูครับ เนื้อจะแห้งนะครับพระวัดระฆังนะครับ มีผงพุทธคุณด้วยครับนะครับ สวยงามครับดูครับเซ็ตตัวจริงๆครับ นี่คือวัดระฆังแท้ๆเป็นอย่างนี้ครับนะครับ ผู้ใด อยากมาร่วมสร้างพิพิธภัณฑ์ก็มาเลยครับตอนนี้เราเปิดโอกาสลืมบอกครับ บ้านหอศิลป์พิพิธภัณฑ์ต่อยอดพิพิธภัณฑ์ในเนื้อที่4 ไร่ ถ้าผู้ใด มีความต้องการพระสุรคังไปไว้ครอบครองเป็นมีบุญวาสนาได้ครอบครองก็เข้ามาร่วมนะครับที่นี่เรามีอย่างละองค์2องค์นะครับเรามีไม่เยอะ ถ้าท่านลงดูใน YouTube นะครับว่าถ้าสอบแล้วก็โทรมาถามว่าองค์นี้ผมจะมาร่วมสร้างพิพิธภัณฑ์ได้ไหมครับมาซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างถ้าผมมีเกิน2องค์3องค์ผมก็จะแบ่งให้นะครับ บางองค์มีพิมพ์นี้มี2องค์อย่างเงี้ยเราก็จะแบ่งให้องค์หนึ่งนะครับสำหรับคนมีบุญวาสนามาร่วมสร้างนะครับดูกันในเนื้อของท่านครับเซตหมดเลยครับเซตเหี่ยวในช่องแขนนะครับเหี่ยวในช่องแขนครับเดี๋ยวผมจะเอา ไม้ชี้ให้ดูนะครับ เป็นพิมพ์ที่สวยงามครับ ประเมินหาราคาไม่ได้นะครับ เพราะพระนี้ผ่านการประกวดรับรองมีใบรับรองได้รางวัลได้ถ้วยรางวัลนะครับ แล้วก็ไปตรวจด้วยเครื่องที่มีใบรับรอง SO ก็ผ่านค่าของ พวกแคลเซียมแคลไซต์ได้มาตรฐานนะครับ นี่ครับดูเหี่ยวดูครับ การเหี่ยวนะครับ ดูเหี่ยวธรรมชาติครับดูครับ การเซาะนะคือหลักธรรมชาติ พระแท้จะเป็นลักษณะนี้ครับ แล้วสีก็ไม่ใช่สีเอามาทานะครับ เกิดจากสีนี้ก็เกิดจากอยู่ในเนื้อพระเลยนะครับ เกิดไม่ใช่เอาสีมาใหม่ๆมาทานะครับ เดี๋ยวผมจะสโคปให้ดูครับ อาจจะพระเขาทาลักน้ำเกลี้ยงไว้แล้วก็เขาซึมมาอยู่ในเนื้อหมดแล้วครับ จะไม่มีการทาข้างนอกทาใหม่นะครับ ถ้าของเก๊จะทาใหม่นะครับ แล้วเนื้อดูครับเหี่ยวแห้งธรรมชาติดูครับ การเหี่ยวแห้งธรรมชาติดูไว้ครับ นี่ครับหลักธรรมชาติของพระนะครับ เหี่ยวแห้งไหมครับ ดูครับเซตตัวเหี่ยวแห้งนะครับ แล้วจะมีคราบขาวๆขาวๆนี่ไม่ใช่คราบแป้งนะครับ อันนี้จะเป็นคราบแคลไซต์นะครับขาวๆในองค์พระนะครับ ดูให้เป็นครับ ต้องเป็นครับ บางคนไปฟังแต่เขาแบบคราบปูคราบแป้งนะไม่ใช่ครับนี่คราบแคลไซต์จากปูนเปลือกหอยครับนะครับ ดูกันเซตตัวนะครับ พระองค์นี้สมบูรณ์มากครับบางองค์นี้แทบมองไม่เห็นนะครับ องค์นี้สมบูรณ์มากครับ นะครับ เดี๋ยวจะลงขยายให้ดูอีกหน่อยครับ นี่ครับ สวยงามครับเห็นไหมครับ เป็นตะกัดตะกันหมดแล้วครับ เพราะว่า คือคราบเก่าโบราณเนี่ยเขาจะเป็นตะกัดตะกันแบบนี้ครับเขาจะเกาะอยู่ในเนื้อเป็นหลักธรรมชาติอยู่แล้วครับ ดูครับ เป็นหลักธรรมชาติอยู่แล้วครับ ตะกัดตะกันพวกเนี้ย คือการเวลา 150 ปีเป็นอย่างนี้ครับ เราต้องดูคราบเก่าโบราณให้ได้ครับ ดูครับ แล้วพวกคราบดำๆพวกอะไรพวกเนี้ยซึมมาอยู่ในเนื้อหมดครับ แล้วก็เห็นไหมครับ พอเราดูอย่างนี้เราจะรู้ว่าไม่ใช่ทา เขาไม่ใช่ทาใหม่ คือเขาพระนี้เขาถูกทารักน้ำเกลี้ยงตั้งแต่สมัย 150 ปีแล้วนะครับ แล้วก็เขาก็ซึมไปอยู่ในเนื้อหมดแล้วครับ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงกายภาพของคราบแคลไซต์ทับถมหมดแล้วนะครับ นี่คือเป็นหลักธรรมชาตินะครับ นี่ครับ เรื่องเหลืองพวกนี้ว่านไผ่เหลืองนะครับ สมัยก่อนเขามีใส่ทาด้วยว่านไผ่เหลืองด้วยนะครับ <coughs> ดูครับหลักธรรมชาติครับ คือถ้าพระแท้จะดูง่ายครับ ดูง่ายจะไม่ดูยากครับ ถ้าพระลอกเลียนแบบยากมากครับ เพราะเราต้องเขาทาสีมาเขา มันคือสีเขาทำให้เราหลอกตาเราครับ จะดูยากครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงเขาก็เดี๋ยวนี้เขามีกระบวนการทำกันพระเก่าทำได้เหมือนมากครับ ใกล้เคียงมากครับ นะครับ ถ้าคนไม่มีกล้องแล้วไม่มีองค์ความรู้ที่ดูของเก่าเป็นก็จะโดนทั้งนั้นครับ นะครับ ครับดูครับต้องดูครับ ดูกันเขาต้องเป็นเม็ดๆเล็กๆเนี่ยนะครับ คือเขาเงาะเขามีการเสื่อมสภาพนะครับ นี่ครับคือหลักธรรมชาติครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่คือการเหี่ยวแห้งเซ็ตตัวเป็นหลักธรรมชาติของพระเก่าโบราณนะครับ เราต้องเอียงดูทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีรอยปิ้นรอยข้างๆครับรอยปิ้นนะครับ พานิพักเนื้อแก่ปูนนะครับปูนปลาหอยนะครับ จุดกลมๆพวกนี้ครับมีครับ บางท่านก็จะบอกว่าเป็นคราบผงพุทธคุณนะครับผงพุทธคุณไม่ใช่ครับอันนี้เป็นคราบแคลไซต์ตกผนึกปิดหลุมนะครับ เพราะเขาเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นบ่อเขาก็ เหี่ยวหดออกไปเป็นหลุมเป็นบ่อเขาแคลไซต์ก็งอกทับครับ แล้วเขาก็มีรูปร่างเหมือนที่เป็นหลุมนะครับหลุมกลมๆก็เป็นหลุมกลมหลุมเป็นเหลี่ยมก็เป็นเหลี่ยมนะครับ ดูครับเห็นไหมครับพอเป็นหลุมนะครับนี่แคลไซต์ก็งอกทับนี่ครับเป็นหลักธรรมชาติครับแล้วก็มีหลากสีที่อายุมากๆก็เป็นสีเทานะครับ ถ้าเป็น แก่ปูนก็จะเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมครับเป็น ลักษณะธรรมชาตินะครับ ครับเดี๋ยวผมลงสโคปให้ดูนะครับ ครับดูนะครับดูการเหี่ยวหดแห้งพระนี่จะแห้งมากครับองค์นี้ครับเพราะแก่ปูนนะครับแล้วผสมด้วยปูน เปลือกหอยแล้วผสมด้วยไอ้ข้าวสุกกล้วยนะครับแล้วแก่ปูนนะครับแล้วก็ ทาผสมด้วยไอ้นี้ครับผสมด้วยน้ำมันตังอิ้วแล้วก็ทาด้วยรักน้ำเกี้ยงอีกทีครับนะครับ เก่าแบบเหี่ยวแห้งมากครับดูครับ ดูกันเหี่ยวแห้งเซ็ตตัวครับเดี๋ยวผมสโคปให้ดูครับ นี่ครับดูไว้ครับ นี่คือการเหี่ยวเซ็ตตัวครับเป็นหลักธรรมชาติครับเนี่ยเหยียบยุ่ยอย่างนี้ครับเดี๋ยวครับดูครับ เนี่ยคือหลักธรรมชาติครับ ที่เราสโคปเข้าไปแล้วครับเราจะเห็นเนี่ยพวก ก้าปูนนะครับปูนเขาระเหิดขึ้นมาครับเขาเดือดขึ้นมาครับนะครับเขาเดือดขึ้นมานี่ครับพระนี้ ชุดนี้อยู่ในกรุเลยครับผมว่าอยู่ในกรุนะครับ เป็นอยู่ในกรุนะครับ เป็นอยู่ในกรุนะครับเพราะว่าเขามีรอยเดือดด้วยครับ มีเดือดนะครับมีจุดเดือดด้วยครับนะครับสวยงามครับ นะครับจุดเดือดนะครับพวกนี้เป็นปูนเปลือกหอยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ละเอียดมากครับเห็นไหมครับเป็นคือจุดเดือดนะครับแล้วงอกขึ้นมางอกทับถมน้ำมันตังอิ้วกับงอกทับถมพวก ลักน้ำเกี้ยงอีกทีครับเห็นไหมครับ นะครับนี่คือหลักธรรมชาติครับ คือเราต้องใช้เครื่องสโคปละเอียดนะครับถึงจะเห็นนะครับค่อยๆนะครับเพราะเขาเล็กมากครับเห็นไหมครับแล้วก็อยู่ในนั้นก็ต้องมีสโคปแล้วจะเห็นนี่ครับนี่คือการเวลาอายุมากกว่า150 ปีนะครับนี่ครับ นี่คือจุดนี้คือต้องดูตรงนี้ครับ การเปลี่ยนแปลงของแคลเซียมนะครับเห็นไหมครับดูเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือหลักธรรมชาติไม่ใช่เอาสีมาทานะครับคือเกิดจากในเนื้อพระหมดทุกอย่างครับ นี่ครับเกิดจากในเนื้อพระนะครับเห็นไหมครับพวกนี้แคลไซต์ทั้งหมดนะครับ แคลไซต์ทั้งหมดนะครับ เนื้อพระอยู่ด้านล่างนะครับ พวกนี้ที่เป็นพวกนี้ กลุ่มพวกนี้แคลไซต์ทั้งหมดนะครับแคลไซต์ทั้งหมดนะครับ คือเรา ขยายมุมกว้างครับ ขยายมุมกว้างครับนะครับ เดี๋ยวทั้งหมดเลยครับดูครับ จุดเดือดนะครับ เราจะขยายเลยครับเราจะเห็นนะครับเนี่ย นี่ครับนี่คือแคลไซต์กาลเวลาครับเขาขึ้นมาคือเขาแก่ปูนแล้วแก่น้ำมันเขาจะขึ้นได้ไม่เยอะครับพวกแคลไซต์ครับเขาจะขึ้นได้ประมาณนี้ครับแล้วก็ขึ้นเป็นแบบนี้ครับเขาจะขึ้นเป็นเม็ดๆใหญ่ๆไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าเขามีน้ำมันตะอิ๋วเยอะนะครับแล้วด้วยไทยรักน้ำเกี้ยงด้วยครับดูครับดูการเปลี่ยนแปลงกาลเวลาครับดูครับ ดูท่านดูไว้ครับ เป็นแท่งๆหมดนะครับเขาขึ้นเป็นแท่งๆหมดนะครับนี่คือกาลเวลาเป็นแท่งๆหมดนะครับ นี่คือหลักธรรมชาติกาลเวลานะครับดูไว้นะครับ นี่ครับเป็นหลักธรรมชาติของกาลเวลานะครับคือขึ้นหลายลักษณะนะครับเพราะว่าอยู่ที่เนื้อพระนะครับ อยู่ที่เนื้อพระดูครับคราบดำๆกลายเป็นน้ำตาลแล้วก็ หลบไปอยู่ข้างล่างหมดนะครับอยู่ใต้ผิวหมดนะครับ เจอแคลไซต์งอกขึ้นหมดครับข้างบนพวกนี้แคลไซต์นะครับเนี่ยที่เป็นแท่งๆพวกนี้ครับเนี่ยพวกนี้แคลไซต์หมดนะครับ เป็นเหมือนปะการังนะครับดูครับเหมือนปะการังนะครับดูครับเหมือนเป็น คือส่วนผสมไม่เข้ากันครับก็จะเหมือนตามุ้งนะครับดูครับนี่ครับเหมือนตามุ้งหมดแล้วครับ ดูไว้ครับเนี่ยครับเหมือนตามุ้งหมดแล้วครับดูครับ มันลายตามุ้งหมดแล้วครับ เก่าหมดแล้วครับ ดูคราบเก่าโบราณครับ ถ้าไม่สโคปไม่เห็นเนื้อแบบนี้นะครับเราก็ไม่รู้ว่าอะไรครับ ทีนี้เราก็มาดูแล้วครับเรารู้ว่า เป็นผ้าเนื้อปูนแก่งเป็นคราบเก่าแล้วครับเราก็หาคราบเก่าที่ได้จริงๆครับแคลไซต์ต้องมีครับ นี่เจอแล้วครับในสีเทาครับเห็นไหมครับเราต้องหาเจอเราต้องมีครับเพราะว่าพระอายุมาก150 ปีแคลไซต์ต้องเป็นสีเทาแบบนี้ครับเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้ครับอยู่ในหลุมในบ่อต้องมีครับมีเล็กมีน้อยก็ต้องมีให้เราเพราะพวกนี้แคลไซต์ที่เราบนผิวนี่คือแคลไซต์หมดนะครับไม่ใช่เนื้อพระนะครับแต่เราต้องหาสีนี้ให้เจอครับ อันนี้คือฟันธงแล้วครับเจอแล้วครับนะครับ ต้องมีครับมีเล็กมีน้อยก็ต้องมีให้เราเห็นนะครับนี่ครับเนี่ยเจอแล้วครับเนี่ย ต้องมีครับเป็นปูนแก่งไงก็ต้องมีครับเนี่ยนี่ครับนี่ครับเจอแล้วครับนี่ครับ เป็นหลุมเป็นรูนะครับดูครับ นี่คือ อันนี้เนื้อพระอันนี้คือหน้าพระพักตร์นะครับหน้าพระพักตร์ก็ต้องมี เหี่ยวหดเซ็ตตัวด้านในครับเปลี่ยนแปลงหมดนะครับ เห็นไหมครับในเนื้อพระเปลี่ยนแปลงหมดนะครับ นะครับเปลี่ยนแปลงหมดถ้าเราไม่สโคปเราก็ไม่เห็นแบบนี้นะครับขาวขาวพวกนี้แคลไซต์ใหม่นะครับ ก็มีเม็ดสีของปูนปลาหอยครับ นี่ครับพวกฟิล์มของปูนปลาหอยขาวๆครับเห็นไหมครับเนี่ยคือเขาจะขึ้นแบบนี้ครับ ลายเส้นแบบนี้คือเส้นคือเป็นของฟิล์มของปูนปลาหอยนะครับเขาจะขึ้นแบบนี้ครับถ้าเราไม่สโคปไม่เห็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ ครับเก่าโบราณสวยงามครับ พระองค์นี้สุดยอดนะครับ พิมพ์นี้ในพิพิธภัณฑ์มี2องค์เองครับมีแค่2องค์ ไม่ได้มีเยอะนะครับมีแค่2องค์นะครับ ดูครับ โอ้ดูคราบเก่าครับดู การเปลี่ยนแปลงนะครับ ขมิ้นเหลืองนะครับเดี๋ยวนี้มันน้ำมันตะอิ้วนะครับ เขาอยู่ในเนื้อหมดนะครับข้างนอกคือแคลเซียมแคลไซต์ทับถมหมดเลยนะครับนี่คือเราสโคปไปดูด้านในนะครับ นี่ครับคราบไหม้โบราณครับดู พวกมวลสารครับ คือนี่คือคราบเก่าโบราณนะครับนี่ครับดูไว้ครับ ฐานล่างสุดนะครับดูครับเราจะโขบไปเลยครับเล็กๆน้อยๆที่ปิดรูเขาจะมีแคลไซต์สีเทาให้เราดูเห็นครับ หรือเห็นไหมครับทั้งหมดเลยครับพวกนี้ครับ ถ้าเราไม่มีเครื่องสโคปเราก็ไม่เห็นนะครับ ดูการเหี่ยวการแห้งแห้งมากครับพระองค์นี้แห้งมากครับ คือการเวลาดูด้วยตาเปล่ารู้เลยว่าอายุมากกว่า150ปีครับเพราะเขาแห้งเหี่ยวหลักธรรมชาตินะครับไม่มีสีครับ พออยู่ด้านนอกนี่คือไม่สีด้านในเขาจะมีพวกลักน้ำเกลี้ยงอยู่ด้านในครับแต่ด้านนอกนี่เขาแห้งคือเป็นคราบธรรมชาตินะครับ นี่ครับดูธรรมชาติอันไหนระเหิดมาก็เป็นสีพวกนี้ครับสี DNA ของวัดระฆังนะครับ นี่ครับ ดูด้านหลังครับ นี่คือด้านหลังนะครับ โอ้โหเหี่ยวแห้งหมดเลยครับเห็นไหมครับก้อนมันเริ่มนะครับนี่คืออายุ150ปีครับเจอแล้วครับนี่ครับ นี่ครับคือการเวลาครับ ข้างในมีเศษผ้ากำแพงแล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อแคลไซต์ทับแล้วครับนะครับนี่ครับนี่คือแคลไซต์ตกผนึกครับปิดหลุมนะครับ นี่ครับปิดหลุมเป็นก้อนๆในครับปิดหลุมนะครับ นะครับ แคลไซต์ครับ สวยงามไหมครับหรือพระปูนเนื้อแก่งนะครับดูไว้ครับดูเป็นคลื่นๆชั้นๆหมดแล้วครับดูครับเป็นหินเป็นกระเบื้องหมดแล้วครับพระนี้ครับเก่ามาก ครับดูครับ เส้นๆเป็นแท่งๆหมดแล้วครับเขาจะเป็นต่อไปก็เป็นอัมพันธ์แล้วครับดูครับเขาเส้นๆแท่งๆหมดแล้วครับเหมือนไม้แล้วครับเขาจะเป็นไม้แล้วครับดูครับดูครับนี่คือคราบเก่าโบราณครับเขาเปลี่ยนแปลงกายภาพนะครับตรงนี้เขาหลุดเป็นหลุมหลุดไปครับเนี่ยมวลสารเขาหลุดออกไปครับมวลสารที่เหี่ยวแห้งย่อยสลายเสื่อมสภาพข้างในก็จะงอกครับนะครับการงอกนะครับจะงอกออกมาข้างนอกครับนะครับ นี่คือหลักธรรมชาตินะครับ คือคราบเก่าคราบใดเขาเป็นหลักธรรมชาติหมดนะครับ เป็นหลักธรรมชาติ ดูครับเขาเป็นคล้ายๆเปลือกไม้หมดนะครับดูครับ เขาแก่งเป็นหินนะครับดูครับเป็นเปลือกไม้นะครับคล้ายๆลายเปลือกไม้ครับพวกนี้ครับ ครับสวยงามมากครับ ดูไว้ครับนี่คือวัดระฆังนะครับดูคือคราบเก่าครับคือบางคนเห็นแต่พระเนื้อนุ่มๆนะครับเนื้อนุ่มๆพระเนื้อนุ่มๆถ้าอย่างนี้ ของเราแบบทำไม่ได้ครับไม่มีปัญญาทำครับดูครับเส้นในเส้นนอกครับดูครับ ก็ต้องเกิดจากธรรมชาติอย่างเดียวครับพวกนี้ครับ เพราะเขาเป็นครับเพราะเขาเป็นด้านในครับแล้วเป็นร่องลึกๆเข้าไปเป็นเสี้ยนๆนะครับดูครับ นี่ครับแล้วเขาขาวคือเขาไซส์ใหม่ นะครับแล้วก็มีน้ำมันตังอิ้วนะครับ นี่คือหลักธรรมชาติครับ นี่คือหลักธรรมชาติเกิดขึ้นมาทำให้ดูมีเป็นภาพที่สวยงามนี่คือแคลไซต์นะครับแคลไซต์ปิดหลุมนะครับไม่ใช่ผงพุทธคุณนะครับเห็นไหมครับแคลไซต์นะครับแคลไซต์ปิดหลุมแคลไซต์ปิดหลุมหมดแล้วครับพวกนี้ครับ แก่งหมดแล้วครับ โอ้โหสวยงามมากครับดู สวยงามครับท่านดูไว้ครับนี่คือท่านจะได้รู้ว่าพระสุนคังเขาเป็นอย่างนี้นะครับพระปูนประคอยเนื้อแก่งอันนี้ก็จะเป็นแร่ครับแร่ส่วนผสมครับนี่ครับ นี่ครับคือเป็นพวกแร่เหล็กไหลเงินยวงแร่พวกที่มีค่านะครับพวกนี้ครับ นะครับที่มีส่วนผสมในพระสุนคังแล้วก็มีเศษพระกำแพงนะครับแดงๆพวกนี้เศษพระกำแพงนะครับ เหล็กไหลเงินยวงก็มีครับแล้วก็เมื่อกี้เหล็กไหลเงินยวงแร่ ฮิมาไทต์ก็มีครับอันนี้คือเศษพระกำแพงนะครับเห็นไหมครับเจอฝังไม่หมดแล้วครับนะครับฝังหมดแล้วครับเจอแคลไซต์ทับหมดแล้วครับ นะครับเพราะเราก็ ดูครับคราบเก่าดูครูเขาเป็นหลุมนะครับดูครับ เพราะมวลสารเขาเยอะครับเขาเป็นหลุมเป็นบ่อเหี่ยวหดแห้งเซ็ตแล้วก็จะปิดหลุมนะครับเหนียวไม่หมดแล้วครับ นี่ครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ